นายกรัฐมนตรีเปิดเผยการหารือกับผู้นำมาเลเซีย ติดตามรายละเอียดกับคุณพิษณุแป้นวงศ์มีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ เชิญครับ
ครับคุณรณภพครับโดยนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันกับผู้นำมาเลเซียนะครับว่าไทยพร้อมที่จะเจรจาเพื่อแก้ปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในขณะเดียวกันก็มีข่าวดีสำหรับเด็กๆนะครับทำเนียบรัฐบาลนั้นจะเปิดให้เด็กๆเข้าเที่ยวชมในวันเด็กแห่งชาติโดยจะเปิดให้นั่งเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีด้วย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาได้พบกับนายราชิบนาซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียที่เดินทางมาประเทศไทยเป็นการส่วนตัวเพื่อมาขอบคุณรัฐบาลไทยที่ให้การช่วยเหลือข้าวห้าร้อยตันและการส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือเหตุอุทกภัยครั้งร้ายแรงในมาเลเซียซึ่งถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยและมาเลเซียทั้งนี้การเดินทางมาในครั้งนี้ไม่มีการพูดคุยเรื่องใดเป็นพิเศษส่วนความคืบหน้าการเจรจาสันติสุขได้ประสานกันอย่างต่อเนื่องโดยมาเลเซียอยู่ระหว่างการดำเนินการรวบรวมกลุ่มต่างๆที่เคลื่อนไหวมาร่วมพูดคุยกับไทยซึ่งยืนยันว่าไทยพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจาในทุกเมื่อนายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าจะเดินทางมาร่วมงานวันเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลในวันเสาร์นี้พร้อมเปิดห้องทำงานและเก้าอี้นายกรัฐมนตรีให้เด็กๆได้นั่งเหมือนที่ผ่านมา
หนังสือทั่วประเทศอ่ะเอกสมุดสมุดแจกนักเรียนนะก็กำลังแจกอยู่ แต่นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะอะไรเตียงเออ ไปไปนั่งไป อ่ะผมว่าเราเปิดงานหน่อยมั้ง
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ร่วมกันดูแลทำให้คนไทยมีความสุขในเทศกาลปีใหม่แม้สถิติการเกิดอุบัติเหตุและการสูญเสียลดลงร้อยละสี่สิบจากปีที่ผ่านมาแต่รัฐบาลยังไม่พอใจเพราะต้องทำให้สูญเสียน้อยที่สุดโดยปภ.ได้สรุปสาเหตุหลักมาจากการดื่มสุราเมาแล้วขับและรถจักรยานยนต์เป็นพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดหลังจากนี้ก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูในเรื่องของเส้นทางที่ยังไม่ได้มาตรฐานเพื่อปรับปรุงและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นายกรัฐมนตรีนั้นพอใจกับตัวเลขการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ระบุว่ารัฐบาลพร้อมที่จะส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวให้มากขึ้นโดยเฉพาะการท่องเที่ยวภายในประเทศและก็การท่องเที่ยวแบบเชื่อมโยงไปในประเทศเพื่อนบ้านครับคุณรณภพครับ